นั่นเลยครับ
បាទ
ใช่เช็ดแล้วมันแห้งเลย
มารอบสองแล้ว
อ๋อ
เกิดไหม แต่ว่ารอบ
สวัสดีครับ
បាទ
สวัสดีครับ
ហក
ตั้งแต่เช้า
ชัว
មុំ
ยังไม่ได้สวัสดีกันเลย
បើគាត់ថា ហកវា ហកលឺ
อยู่มุดอยู่แต่ใต้นั้นน่ะ
ហក
รอบนี้ชัวร์ไหมนะพี่
หืม
รอบนี้ชัวร์ไหม
ดูกันหมดไปแล้วคน
ทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
បាទ
มันเอาเบอร์ซีโมชัดเบอร์อะไร
ครับเริ่มทำว่า
เด้งกันลืออีกดิ
ประกอบ
เอา
ยากอะไร
กีฬาเบอร์ซีโมชัด
เด้งทีก็ลื้อ
อืม
ระโอ้ย
អី
ที่ไหน
នេះ
เอาละครับเริ่มทำการทากาวครับทำการประกอบแล้ว
เอ เอบางปีไหน
อ๋อ
อะไร FC เขาโทรมาบอกว่าอะไรนะพี่
แต่ว่าบอกอนุก็
บอกว่า
บอกสนามบอลโมชัดเราตัวสเกะ
เฟืองทองเหลืองมันไม่ได้มันน่าจะหลุด
เราตัวสมรู้
อืม
สนามบอล
FC โทรมาบอกช่างเก่งครับ
รุ่นที่ ก็
ก็เลยเปลี่ยนเฟืองทองเหลืองแบบ
เอาเซตะโมชัดสีส้มๆเลย
KFC เขาว่าเลย
อืม
เอามีคนเขาแนะนำมันยินดี
ใช่
เอาสโมสรยัง
เราอย่าไปรู้มาก
นะ มีเพียเบิ้งให้
ใช่ไหม
ใช่
เคยหนึ่งตัวคลิป
เราต้องเชื่อเขาบ้างเขาแนะนำมาก็มีประสบการณ์มาก่อน
แต่เพียตัว เราต้นหอม
ครับ
เราประสบการณ์มันน้อย
เนี่ย
เหมือนประชดไงก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> เหมือนประชดไง
ประชดไม่เท่าไหร่ถ้าฟันหลดน่าอร่อยนะ
อืม
แล้วเรียนที่ตอนสอบครับ
ไม่รู้ว่าฝาก
ยี่ห้อนี้ดีครับบุหรี่ ยี่ห้อบุหรี่ปลาขอ
รัก
ถ้าบุหรี่อียิปต์นี่หายทั้งซอง เขาบอก
กาวคือเหม็นครับพี่
คนเรามันมีสามแบบเลย
กาวอะไรหอมอ่ะ
คนหนึ่งมีทั้งบุหรี่ทั้งไฟแช็กคนหนึ่งมีแต่ไฟแช็กไม่มีบุหรี่อีกคนหนึ่งไม่มีอะไรสักอย่างเลยแต่ก็ดู
ไม่มีอะไรแต่
<laughs> มีสามแบบ
มีความสามารถไง
ใช่
คนที่ไม่มีอะไรเลย
คนแรกเขามีทุกอย่างทั้งบุหรี่ทั้งไฟแช็กคนที่สองมีแต่ไฟแช็ก
ช่างเก่งบอกอย่าไปรู้เยอะมีคนโทรมาบอกก็ดีแล้ว เขาโทรมาบอกครับว่านี่ที่มันหลุดเป็นสาเหตุเพราะอะไร
ตัวเนี้ยมันไม่เข้าของใหม่
ส
อ๋อตัวนี้เหรอพี่
ชายปี
จริงๆ
ตำบลชนีใช่
เวลาซื้อมามันต้องมีอันนี้
បាទ
ชายปีตำบลชนี
ด้วยใช่ไหมเนี่ยมันต้องมีแบบนี้ด้วย
ง่าย
ยัง
อ่า
បាទ
ทีนี้อันนี้มันเป็นของเก่า
ตรงนี้เราสด
อ่า
สมมุตินะ
มือ
ตัวมือ
อ่า
อันนี้มันเป็นของเก่าที่ติดรถ
อันรู้ใจไปเบิ้งเคยกิโลน่ะ
อ่า
แล้วเราเปลี่ยนของใหม่ไปเนี่ย
បាទ
มันไม่เกาะมันหมุนงี้
อ๋อ
เนี่ยสมมุติได้ถ้าเป็นอันนี้ถ้าเป็นของเก่าคู่มันเลยนะเนี่ยของเก่าคู่มัน ใส่ไปปุ๊บมับเนี่ย มันจะหมุนไม่ค่อยไปหรอก
หมุนไม่ค่อยไปหนืดเลย
มันหนืดเลย
อื
แต่มันหลุดง่ายแต่เวลาเนี่ยมันหลุดง่าย
ม หลุด
ใส่ปุ๊บมันอมเลย
ซึ่งวัยรุ่นกันนะวัยรุ่น
ยอดเลย เนี่ยนะ
ใช่
เนี่ย
ที่ตกนอน
ครับ
อ๋อสาเหตุที่มันหลุดมันเป็นเพราะกับตัวนี้ใช่ไหม
มันไม่เกาะ
มันไม่เกาะ
อันนี้มันไม่เกาะ
อืม
ฮะ
มันก็เลยทำการเปลี่ยนตัวนี้ใหม่
เพราะ ว่าตัวนี้ใหม่แต่อันนี้เก่า
ไปรุ่นนี้ก็ผ่อน
นี่แรงสอง
มันไม่เข้ากัน
ฮะ
อืม
เออ
ไม่ค่อยเข้ากันมันหลุดเนี่ย
นี่นะสายทรง
ใส่ซอง
หมุนได้
มันหมุนได้
เนี่ยขนาดกดได้เนี่ยยังหมุนได้
เตี้ย ช่างเลยช่างเตี้ยบอก
อืม ก็เลยทำการเปลี่ยนตัวนี้ใหม่
ก็ใช้ของเดิม ชุดเดิมของเดิมมันแต่ชุดนี้ของใหม่ ปอกนี้ก็เป็นของเดิมมัน
อ๋อ อืมปล่องนี้เป็นเดิม
เดิมหมดคือเปลี่ยนแต่แค่เนี้ยเปลี่ยนแต่แค่เนี้ย
อ๋อ
แต่ของเดิมมันสึกหมดแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะเอาของเดิมนี่ใส่คืน
อืม
เจ้าของไม่รู้หรอก
เจ้าของไม่รู้แล้ว
วิ่งดีกว่าเดิมอีก
อะไรเหมือนพี่มิ่มไหมเมื่อวานเนี่ยเปลี่ยนแค่กองหูรถมันวิ่งดีกว่าเดิมเลย
นู่นสตาร์ทเลย ไม่ติด
<laughs>
สตาร์ทเท่าไหร่ก็ไม่ติดได้ดี อุ้ยมันสตาร์ทง่ายกว่าเดิมแล้วช่างเก่ง นู่นพอจะไปกินข้าว ไม่ติดเหมือนเดิม แต่เครื่องมันเดินนิ่งกว่าเดิม
ใช่มันเดินนิ่ง เริ่มทำการประกอบ
มันต้องอาศัยแบบ FC เซียนรถตู้ทั้งหลาย เขาเล่นมาก่อนไง
เนาะ อืม
เราไม่ค่อยอย่างเงี้ยเพิ่งมีรถตู้กันไงก็ต้องหาอะไรมาทำให้เหมือนกับคนที่เขามีเขาเล่นมาก่อน
ใช่ ใช่
ก็เลยต้องหาข้อมูลนิดนึง
ใช่หาข้อมูลนิดนึง
โยนหินถามทางไง
ใช่โยนหินถามทางเขาโยนมาเขา
ถ้าเรารู้ทุกอย่างเขาก็ไม่บอกความ
ตอบมาถูกก็ดีไป อย่างมากไม่ค่อยมีใครเข้ามาบอกแบบเป๊ะๆหรอก
ใช่
มีแต่แบบพี่ต้องลองอย่างนี้ดูก่อนนะพี่ต้องลองอย่างนี้ดูก่อนนะ
ของพวกนี้มันมีครูใช่ไหม
รถทำอ่ะวีโก้เกียร์ห้ากระเด็นหลุดเลยแหละเวลาเข้าไปปื๊ดปึ้งหลุด
เด้งเลย
พอสับสี่ไปปุ๊บพอห้าปื๊ดปึ้งหลุดยังไม่ทันได้ถอนเลย พอปุ๊บปื๊ดเหยียบซัดไปปุ๊บเด้งหลุดปึ้งเลย
อืมหลุดกระทันหัน
ใช่ บางคันนี่แกน มันวิ่งได้
ไอ้แกนที่พี่เอาไปล้างอะนะ
มันดึงหลุดเลย แกนราวล่างอ่ะมันดิ้นได้เดินหน้าถอยหลังได้
อ่า
ไอ้ถ้าผ่อน
แก้ไงวะแก้คือไปหนุนฝาหน้า
มา ผ่อนมาต่ำกว่า 60นี่หลุด
ข้างหน้าที่มีซีล
แต่ถ้า 80 180 100
อ่า
หนุนไม่ให้มันดิ้น
ไม่เป็นไร
อ่า
แต่ว่าผ่อน80ปุ๊บหลุด
ใช้แผ่นชิมอ่ะตัดบางๆอ่ะ ลองทุกวันนี้ไม่เห็นเป็นไรเลยไม่ต้องเปลี่ยนเฟืองด้วย
ไม่ต้องเปลี่ยนเฟือง
รถแรงรถซิ่ง
รถแรงรถซิ่ง
รถซิ่งหลังเขา
ลือรอบที่สองครับวันนี้ครับ
ขัดเกลา มันมุดไป
แต่วันนี้ก็จะเร่งรัดหน่อยเพราะต้องรีบไปรับนักเรียน
ครับวันนี้รื้อแค่ท่อนหลังออกมาอย่างเดียว ไม่ได้ยกลูกครับยกแยกท่อน
ดีนะมันยกแต่ท่อนหลังออกมาเนาะ ถ้ายกทั้งยวงเอ้ยนักเรียนหอบไปได้ไปรับกูแล้วอันนี้นะ
อุ้ยรอบแรกมันจะนานแต่รื้อรอบสองแป๊บเดียวแหละ
ใช่ไหม
มันร่วงเลย
ล่วงปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นลองได้อีกรื้อได้ 2-3 เที่ยวอ่ะวันเดียว
ว่ะเรารู้แล้วเนาะ
พอมาใหม่ๆทั้งวันอ่ะ พอมันไฟลนก้นแล้วมันจะแป๊บเดียวเสร็จ
ไฟล้นกล เข้าไปแล้ว
เอาน้ำยามาก่อน เยิ้มอีกแล้ว
ขอบคุณ FC ครับที่โทรมาบอกช่างเก่ง
อืม ร้าน น้ำมันสำหรับทำความสะอาดเครื่องยนต์ ที่ภายในเครื่องยนต์
ยกแล้วโอ้คนเดียวสบายสบายเลยต้นนี้ไหม
ยกไตสบายเลยนะ
เราไปกัดหาอีก
ไม่ต้องใช้แม่แรงดันเลย
ก็ใส่ตอนไหนใส่ไปพร้อมน้ำมันเครื่องใช่ไหม
บุ๊บ มันบุ๊บเลย
มี ไฟอยู่
เข้าง่ายจริง
เดี๋ยวมีวิธีใช้
ก็นะ ใช้น้ำมันเครื่องเก่ากับคน ให้เติมมันนี้
อืม
ให้อยู่ในกระปุก ต้องเดินเครื่องใหม่
หลังจากนั้นถ่ายออก
เราต้องเติมน้ำมันเครื่องใหม่
อืม ใช้โซล่าใส่ไปไม่ดีกว่า แล้วก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้2-3 นาทีแล้วปล่อยออก อันนี้มันสะอาดกว่า
อะไร
ประกอบแล้วยิงน็อตแล้ว เฮือดแตกเฮือดแตก
โอ้เตาประแจนั่งคันมา โอ้
ง่ายๆหรอก มีปั๊มลมก็ดีอย่างครับนี่แหละเร็ว
แต่ลวงใส่ปากแตก
โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ซีไม่เคยเห็นไง ทำไมต้องเอาเฟืองไปล้างออกด้วย